สวัสดีครับ ผมนายภูวดล บุปผามารา ครูโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรีครับ สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ วิชาวิทยาการคำนวณ การออกแบบเทคโนโลยี และการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นครับ อาชีพครูเป็นอาชีพที่ท้าทายมากครับ ในแต่ละปีการศึกษาเราก็จะเจอนักเรียนที่มีความหลากหลายแตกต่างกันครับ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนห้องศิลป์คำนวณ แล้วก็นักเรียนห้องธุรกิจนะครับ ก็จะมีธรรมชาติที่ไม่เหมือนกัน สำหรับห้องศิลป์คำนวณ เราจะสอนให้เขาได้ความรู้มากที่สุด และทำให้เขารู้สึกสนุกสนาน ส่วนห้องเรียนธุรกิจ เราจะพยายามจัดการเรียนการสอน โดยเน้นกิจกรรมให้เขาได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองครับ เพื่อให้เขาได้รับความรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ปกติก็จะเล่นโซเชียลมีเดีย เมื่อไปเจอสื่อหรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่น่าสนใจเนี่ย ก็จะนำมาพูดคุยกับครูในกลุ่มสาระครับ เราก็มาดูนโยบายของโรงเรียนนะครับ ของผู้อำนวยการ จากนั้นก็นำไปจัดทำแผนการสอนครับ ที่สอดคล้องตามหลักสูตรครับ
จากนโยบายของโรงเรียนที่จะให้ครูได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้ครูได้ประยุกต์ใช้สื่อเกี่ยวกับ เอ ไอ เพื่อที่จะนำมาพัฒนาการเรียนการสอนของครูนั้นนะครับ ในกลุ่มสาระคอมพิวเตอร์ของเราดำเนินนโยบายก็คือให้คุณครูได้ใช้สื่อ เอ ไอ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนนะครับ แล้วก็ให้ความรู้กับครูทุกคนในโรงเรียน แล้วก็จัดอบรมให้ครูในโรงเรียน ได้ใช้สื่อ เอ ไอ แล้วก็ประยุกต์ใช้สื่อ เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนให้ได้มากที่สุด
ด้วยธรรมชาติของนักเรียนอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีนะครับ เขาชอบเล่น ผมก็มาคิดว่า เอ๊ะ เราจะหากิจกรรมอะไรที่สนุกสนุกให้เขาได้เล่นและก็ได้เรียนรู้ด้วย ผมจึงได้ใช้โมเดลการสอนแบบเพลินครับ ซึ่งเป็น Play and Learn นะครับ ประกอบไปด้วยการผสมผสานระหว่างการเล่นและการเรียนรู้เข้าด้วยกันครับ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือจริงครับผม ทำให้เขาเกิดความสนุกสนานไปกับการเรียนรู้ ตัวอย่างกิจกรรมนะครับ ผมเห็นนักเรียนเล่นเกม Roblox มันสนุกยังไง ทำไมเด็กๆเขาชอบเล่น ผมก็ไปนำมาเล่นแล้วก็ลองดูครับ แล้วก็เห็นว่าโปรแกรม Roblox เนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ในการสอนเขียนโปรแกรมได้นะครับ เพราะ Roblox มันมีหน้าจอสำหรับเขียนโปรแกรม ผมก็เกิดไอเดียนำมาประยุกต์ใช้ในการสอนเขียนโปรแกรม การสร้างตัวแปรทำให้เกิดการเรียนรู้ที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ และจากการ พี แอล ซี ในกลุ่มสาระนะครับ ก็ได้เกมกาติกมาอีกหนึ่งเกมนะครับ โดยในกาติกเนี่ยจะให้นักเรียนเขาวาดรูปเกี่ยวกับเทคโนโลยีและลองทายกันครับผม ก่อนที่จะนำเข้าสู่การเรียนครับ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับนักเรียนนะครับ ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับ เอื้อต่อการเรียนรู้แก่นักเรียนครับ ในบางคาบนะครับ ครูคอมพิวเตอร์ว่าง สามสี่ คนพร้อมกัน เราก็จะมีการจัดการสอนแบบกลุ่มให้นักเรียนนะครับ โดยนำบอร์ดเกมเรือ Battleship ที่เรานำมาประยุกต์แล้วก็สร้างขึ้น เพื่อที่จะมาใช้สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณครับ โดยบอร์ดเกมเรือ Battleship นะครับ เด็กเขาจะได้รู้เกี่ยวกับการวางแผน การจัดเก็บข้อมูลนะครับผม ซึ่งสร้างความเพลิดเพลินให้กับนักเรียนเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับกิจกรรมนี้ ยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับสำหรับ เอ ไอ ได้เข้ามามีบทบาทในการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก ผมก็ได้นำ เอ ไอ นะครับเข้ามาประยุกต์ในการออกแบบเทคโนโลยีนะครับ ให้เขาได้ใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอส นะครับผม โดยนักเรียนวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็สร้างเทคโนโลยีขึ้นมา บางคนวาดรูปได้ บางคนวาดไม่ได้ เราก็ใช้ เอ ไอ ในการช่วยวาดภาพให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นเมื่อนำเสนอผลงานนะครับ เราก็ได้ใช้ เอ ไอ แต่งเพลงแล้วก็ทำวิดีโอเข้ามาช่วยด้วยครับ ทำให้ผลงานของนักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์นะครับผม แล้วก็สนุกสนานไปกับการเรียนรู้นะครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจหลักทางวิชาการคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ยังช่วยพัฒนาทักษะในการคิดแก้ปัญหาเชิงวิเคราะห์นะครับ การทำงานร่วมกันอีกด้วยครับ จากการจัดการเรียนการสอนนี้ส่งผลให้นักเรียนนำองค์ความรู้ไปต่อยอด จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดการพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันทางการศึกษาด้วยโคดูล่า และได้รับรางวัลชนะเลิศการสร้างเกมสร้างสรรค์งานศิลปะหัตถกรรมอีกด้วยครับ มาสร้างกิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจให้นักเรียนกันครับ
สอนเด็กๆ the ways of coding, programming, A I. โลกดิ